ตรงเนี้ยมันก็มันก็ลดได้มันก็ชนะได้เลยที่ผู้บริหารเนี่ยคุณคุณเขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกอยู่บนอัฒจันทร์ใช่ไหม
อืม อืม
คุณไม่ได้ลงฟลอร์อ่ะ
อ่าไม่ได้ลงฟลอร์
เออคุณต้องลงฟลอร์
อยู่แต่หอคอยงาช้าง <laughs> ไม่ต้องไปดู
ใช่ คำคำว่าลงฟลอร์คุณไม่ได้ลงทุกวันไม่จำเป็น
ครับ
นะ <coughs> ฮะแต่อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งคุณต้องลงฟลอร์เลย
ครับ
ไปดูเลยก็ทำอะไรนะ
อืม
นะงั้นไปโรงงานผมจะสนุกมาก
ครับ
ผมเดินไปดูตรงนั้นนี้แล้วผมก็จะแนะนำ
อืมครับคือเราเห็น
นะแล้วก็เล่นเกมเขาตลอดครับ
เราเห็นตัวเลขงบการเงินนะบรรทัดนี้เราอยากจะ save ใช่ไหมครับพี่แล้วก็ลงไปดูในฟลอร์ว่าโอเค
ใช่
operation flow มันจะกระชับขึ้นหรือปรับอะไรได้บ้างอ่าครับ
ใช่ เออ แล้วก็เอ้ยลองไปดูสิ
อืมอืม <laughs> ครับ
นะอะไรเงี้ย หรือแม้แต่อะไรทิ้งเกะกะไอกะนี่ผมก็ถ่ายรูปเช็ค ส่งเข้าไลน์กลุ่ม
<laughs> เออทำทำไมไอ้สิ่งนี้มาอยู่ตรงนี้ <laughs> เออไม่ควรอยู่
อย่างเงี้ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ย เออมันไม่ควรอยู่ อยู่แล้วเสียหายอะไรเงี้ย
อ่าโอเค
นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้คือการที่เราคือคือผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยงั้นต่อไปนี้เหนื่อยมากแล้วคุณจะต้องลงไปใน shop floor ด้วยไม่ใช่
จัดเวลาไปดูบ้าง
คุณต้องไปดูบ้าง
ครับ
มันคุณจะนึกไม่ออก
เออไม่ต้องดูทุกวันแต่ต้องไปดูบ้างครับ
นะคุณจะนึกไม่ออกเลยไม่เข้าใจเออ
ครับถือว่า
อาทิตย์ละครั้งเป็นไรไหมไม่เป็นไรผมไปดูอาทิตย์ละครั้ง
อืม
นะเดือนหนึ่งผมไปโรงงานสี่ครั้ง
ครับ
นะครับก็ไม่เห็นเป็นไรผมก็ไปดู
อืม
นะคราวนี้มันอยู่ที่ใจเรา
ครับ
ใจเราว่าเอ้ยคุณแบบเอ้ยคุณไม่ชอบมันเหนื่อยมันร้อน
อืม อืม
แต่ใจคุณรักสิไอ้สิ่งพวกนี้มันของใช่ไหม
ครับ
มันเป็นของเราทั้งนั้นเป็นหน้าที่เราทั้งนั้น
ครับ
แล้วผู้คนในไลน์มันก็ลูกน้องเราทั้งนั้นอะ
ครับ
เรารักเขาหมดเราจะได้ไปคุยกับเขาด้วย
เออ เออ
มันอยู่ที่ใจอ่ะไม่ไม่ถ้าใจคุณได้คุณไม่ต้องไปฝืนมันหรอก
อืม